สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ podcast โตไปพร้อมแอล podcast เพื่อการพัฒนาตนเองและการสร้างชีวิตที่มีความหมาย วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อหนึ่ง นั่นคือ พลังของการโฟกัส หรือการจดจ่อนั่นเองค่ะ การที่เราสามารถจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญได้ ไม่เพียงแต่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นเท่านั้น แต่ยังสามารถเปลี่ยนวิธีคิดและการใช้ชีวิตของเราได้เลยทีเดียวค่ะ ในคลิปนี้เราจะเจาะลึกทั้งในแง่วิทยาศาสตร์ จิตวิทยา และแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม เพื่อให้สามารถฝึกฝนการโฟกัส และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง โดยจะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักๆนะคะ ประกอบไปด้วย ส่วนแรก การโฟกัสคืออะไร ส่วนที่ 2 วิธีการฝึกฝนการโฟกัส ส่วนที่ 3 ข้อดีที่ได้จากการโฟกัส และส่วนที่ 4 ผลลัพธ์จากการโฟกัสระยะยาว การโฟกัสคืออะไร การโฟกัสเป็นมากกว่าการใส่ใจในงานที่เราทำค่ะ มันคือการควบคุมจิตใจให้จดจ่ออยู่กับสิ่งเดียว โดยไม่หลงทางไปกับสิ่งรบกวนรอบข้าง โดยในทางวิทยาศาสตร์ สมองของเรามีระบบที่เรียกว่า ระบบควบคุมความสนใจ หรือ Attentional Control System ระบบนี้ทำงานเพื่อช่วยให้เรามุ่งเน้นไปยังสิ่งที่สำคัญในขณะนั้นได้ โดยการโฟกัสจะกระตุ้นการทำงานของส่วนต่างๆในสมอง เช่น ส่วนหน้าผาก หรือ prefrontal cortex ซึ่งมีบทบาทในการตัดสินใจวางแผนและการจัดการงานที่จำเป็นต้องใช้สมาธิ การโฟกัสแบ่งออกเป็น 2 ประเภทหลักๆนะคะ แบบแรกคือการโฟกัสแบบเลือกจุดเดียว นี่คือการที่เราสามารถมุ่งเน้นไปยังงานหรือสิ่งที่เราต้องทำเพียงสิ่งเดียว เช่น การอ่านหนังสือ การเขียนบทความ หรือการทำงานที่ต้องการสมาธิสูง การโฟกัสแบบนี้จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างลึกซึ้งและมีประสิทธิภาพ แบบที่ 2 เป็นการโฟกัสแบบหลายจุด คือการจัดการหลายสิ่งพร้อมๆกัน เช่น การทำงานในขณะที่เราฟังเพลง หรือการคุยโทรศัพท์ขณะที่เราเตรียมเอกสาร การฝึกโฟกัสหลายจุดมีประโยชน์ในบางกรณีค่ะ แต่เราก็ควรใช้อย่างระมัดระวัง เนื่องจากอาจลดประสิทธิภาพการทำงานได้ หากเราพยายามทำหลายสิ่งพร้อมๆกันมากเกินไป จากมุมมองของจิตวิทยา การโฟกัสยังเกี่ยวข้องกับแนวคิดของกระแสความคิดหรือ flowstate ซึ่งเป็นภาวะการทำงานที่เราจดจ่อจนลืมสิ่งรอบข้างและทำงานได้อย่างลื่นไหล การที่เราสามารถเข้าถึงภาวะนี้ได้บ่อยๆ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและสร้างความพึงพอใจในการทำงาน การฝึก focus ทำได้อย่างไรบ้าง การฝึกการ focus ไม่ใช่สิ่งที่ทำได้เพียงชั่วคราวค่ะ แต่เป็นกระบวนการที่จะต้องทำอย่างต่อเนื่องและค่อยเป็นค่อยไป มีหลายวิธีที่สามารถนำมาใช้เพื่อเพิ่มพูนความสามารถในการ focus ได้ ดังนี้ค่ะ 1. การฝึกสมาธิ การนั่งสมาธิเป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในการฝึกการ focus โดยเฉพาะการนั่งสมาธิแบบสติปัฏฐาน ซึ่งเป็นการจดจ่ออยู่กับลมหายใจหรือการเคลื่อนไหวของร่างกาย การฝึกสมาธิช่วยให้จิตใจสงบและสามารถควบคุมความคิดที่หลงไปมาระหว่างงานต่างๆได้ดีขึ้นค่ะ ผลวิจัยทางวิทยาศาสตร์ชี้ให้เห็นว่าการฝึกสมาธิเพียงวันละ10 นาที สามารถช่วยเพิ่มความสามารถในการ focus ได้อย่างมาก ไม่เพียงแต่ช่วยให้เราจดจ่อในระยะสั้นเท่านั้น แต่ยังทำให้สมองเกิดการเปลี่ยนแปลงในระยะยาวด้วย วิธีที่ 2 การทำงานแบบ part หรือ time blocking Time blocking คือการจัดตารางเวลาเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่มีประสิทธิภาพ โดยการกำหนดเวลาสำหรับการทำงานแต่ละงาน และป้องกันไม่ให้มีสิ่งอื่นเข้ามารบกวน ตัวอย่างเช่น เทคนิค Pomodoro ที่เราแบ่งเวลาทำงานเป็นช่วงสั้นๆ ประมาณ 25 นาที และพัก 5 นาที วิธีนี้ช่วยให้สมองไม่รู้สึกเหนื่อยจนเกินไป และยังทำให้สามารถ focus ได้ในแต่ละช่วงเวลาที่กำหนด การที่เราฝึกการทำงานในรูปแบบนี้จะช่วยให้เห็นความคืบหน้าของงานอย่างชัดเจน และยังลดความฟุ้งซ่านจากการสลับทำงานหลายงานในเวลาเดียวกันด้วย วิธีที่ 3 กำหนดเป้าหมายเล็กๆ และชัดเจน การที่เราตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่ชัดเจน มีบทบาทสำคัญในการฝึกการ focus หากเรามีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่เกินไปอาจทำให้รู้สึกท้อแท้หรือหมดกำลังใจได้ ดังนั้นการตั้งเป้าหมายย่อยจะช่วยให้เรามีความชัดเจนในสิ่งที่เราต้องทำในแต่ละช่วงเวลา เช่น ถ้าคุณต้องการอ่านหนังสือ 300 หน้าใน 1 สัปดาห์ คุณอาจแบ่งการอ่านออกเป็น 50 หน้าในแต่ละวัน ซึ่งจะช่วยทำให้คุณจดจ่อได้ดีกว่า นอกจากนี้การที่เราสามารถทำเป้าหมายเล็กๆได้สำเร็จ ยังช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในตัวเราเอง และยังเป็นแรงจูงใจในการ focus ต่อไปอีกด้วย 4. ลดสิ่งรบกวน แน่นอนเลยค่ะว่าสิ่งรบกวนต่างๆ เป็นศัตรูตัวฉกาจของการ focus ดังนั้น เราควรหาวิธีลดสิ่งเหล่านี้ให้ได้มากที่สุด เช่น ปิดการแจ้งเตือนโทรศัพท์หรือแอปพลิเคชันที่เราไม่จำเป็นต้องใช้ จัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบ และสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบ เพื่อช่วยให้จิตใจของคุณสงบและพร้อมที่จะจดจ่อ นอกจากนี้การสวมใส่หูฟังตัดเสียงรบกวน ยังเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานได้อย่างมาก โดยเฉพาะในสถานที่ที่มีคนเยอะหรือมีเสียงรบกวนมากนั่นเองค่ะ วิธีที่ 5 ออกกำลังกายและดูแลสุขภาพ สุขภาพร่างกายมีความเกี่ยวข้องกับการ focus โดยตรงค่ะ การออกกำลังกายช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง ทำให้สมองทำงานได้ดีขึ้น และสามารถจดจ่อกับงานได้ดีขึ้น นอกจากนี้การนอนหลับอย่างเพียงพอและการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น อาหารที่มีโอเมก้า 3 จะช่วยบำรุงสมองและเพิ่มประสิทธิภาพในการโฟกัสได้ค่ะ ข้อดีที่ได้จากการโฟกัส เมื่อเราได้ฝึกฝนการโฟกัสจนเกิดเป็นนิสัยแล้ว จะพบว่ามีข้อดีมากมายที่เกิดขึ้นในทุกด้านของชีวิตเลยค่ะ ข้อดีอย่างที่หนึ่งก็คือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน การโฟกัสช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เราสามารถจัดการงานที่ต้องใช้ความละเอียดหรือความคิดสร้างสรรค์ได้ดีขึ้น การจดจ่ออยู่กับงานเดียวนั้นทำให้เราใช้เวลาอย่างคุ้มค่าและประหยัดพลังงานได้ นอกจากนี้การทำงานที่ใช้ความสามารถในการโฟกัสสูง ยังทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น และมีคุณภาพมากขึ้นอีกด้วย ข้อดีต่อมา ช่วยลดความเครียดและความกังวล การที่เราจดจ่อในสิ่งที่ทำอยู่ช่วยลดความฟุ้งซ่านและความเครียดได้อย่างมากเลยนะคะ เพราะการที่สมองต้องจัดการกับข้อมูลหรือภาระงานหลายอย่างพร้อมกัน อาจทำให้เกิดความเครียดและความกดดัน การที่เราสามารถตัดสิ่งรบกวนออกไปและโฟกัสกับงานหนึ่งงานในเวลาหนึ่ง จะช่วยให้เราสงบและมีความสุขมากขึ้น ข้อดีที่ 3 ช่วยเสริมสร้างทักษะการตัดสินใจ การโฟกัสช่วยพัฒนาทักษะในการตัดสินใจค่ะ เพราะเมื่อจิตใจของเราจดจ่ออยู่กับข้อมูลหรือสถานการณ์หนึ่งๆอย่างแท้จริง เราจะสามารถวิเคราะห์และตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลและแม่นยำมากขึ้น การที่เรามีสมาธิในการพิจารณาข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้อง ทำให้เราประเมินสถานการณ์และเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดได้ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวก็ตาม ข้อดีข้อที่ 4 ช่วยเพิ่มความสามารถในการแก้ปัญหา การที่เราจดจ่อกับปัญหาที่เกิดขึ้นทำให้เราสามารถคิดวิเคราะห์และมองเห็นวิธีแก้ปัญหาอย่างลึกซึ้ง นอกจากนี้การที่สามารถโฟกัสได้ จะช่วยให้เราไม่สับสนหรือวิตกกังวลเมื่อเจอปัญหาที่ยุ่งยาก ทำให้เรามองเห็นภาพรวมและสามารถคิดค้นวิธีแก้ไขอย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง ข้อดีข้อที่ 5 ช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ แม้ว่าความคิดสร้างสรรค์จะดูเป็นสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับการโฟกัส แต่การที่เรามีสมาธิและจดจ่อกับงาน จะช่วยให้เราคิดนอกกรอบได้ดีขึ้น เนื่องจากสมองของเราจะไม่ถูกรบกวนจากสิ่งต่างๆ การโฟกัสกับงานสร้างสรรค์ อย่างเช่นงานเขียน การวาดรูป หรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ จะช่วยให้เราปลดปล่อยศักยภาพทางความคิดและสร้างสิ่งใหม่ๆออกมาได้มากขึ้นค่ะ ผลลัพธ์ที่จะได้รับจากการมีโฟกัสที่นานพอ การที่เราฝึกฝนการโฟกัสจนสามารถจดจ่อในสิ่งที่ทำได้นานขึ้น จะทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมในระยะยาว ซึ่งสิ่งนี้จะส่งผลดีต่อทุกด้านของชีวิตค่ะ การโฟกัสระยะยาวจะทำให้เราทำงานที่ต้องใช้เวลาและความพยายามอย่างต่อเนื่องได้ ตัวอย่างเช่น การศึกษาหาความรู้เพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย การทำโปรเจกต์ระยะยาว หรือการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆ เมื่อเราจดจ่อและทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้อย่างสม่ำเสมอในระยะเวลานาน เราก็จะได้เห็นความคืบหน้า และสามารถบรรลุเป้าหมายระยะยาวได้ง่ายขึ้น ผลลัพธ์ที่เราจะได้เพิ่มก็คือการพัฒนาทักษะเฉพาะทาง เพราะเมื่อเราโฟกัสกับการพัฒนาทักษะเฉพาะทางได้ เราจะสามารถเชี่ยวชาญในสิ่งที่เราทำได้มากขึ้น การฝึกฝนในสิ่งเดิมอย่างต่อเนื่องโดยไม่ถูกรบกวน จะทำให้เราเข้าถึงระดับความเชี่ยวชาญที่คนอื่นๆ อาจไม่สามารถทำได้ เพราะการเรียนรู้และการพัฒนาทักษะต้องอาศัยการฝึกฝนและการจดจ่อเป็นเวลานาน การฝึกฝนการโฟกัสจนกลายเป็นนิสัย จะช่วยให้เราสร้างประโยชน์จากการโฟกัสในชีวิตประจำวันได้มากขึ้น การทำงานหรือกิจวัตรประจำวันที่ต้องการสมาธิจะกลายเป็นเรื่องง่ายและเป็นธรรมชาติ เราจะสามารถควบคุมจิตใจและความคิดได้ดีขึ้น ทำให้มีความสุขและความสำเร็จในชีวิตที่ยั่งยืน และผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุดของการโฟกัสก็คือความพึงพอใจในชีวิตค่ะ เมื่อเราทำสิ่งที่เราต้องการได้สำเร็จตามเป้าหมาย เราจะรู้สึกถึงความภูมิใจในตัวเองและความพอใจในสิ่งที่เราทำ นอกจากนี้ การที่จิตใจของเราไม่ถูกรบกวนจากสิ่งรอบข้างมากนัก ยังช่วยให้เราสงบและมีสมาธิอยู่กับปัจจุบันได้ดียิ่งขึ้น ทำให้เราสามารถสัมผัสถึงความสุขที่เกิดขึ้นในแต่ละวันได้มากขึ้น การโฟกัสคือหนึ่งในพลังที่สำคัญที่สุดที่เราสามารถใช้เพื่อพัฒนาตนเองและสร้างชีวิตที่ดีขึ้นได้ การที่เราสามารถควบคุมจิตใจและความคิดให้จดจ่ออยู่กับสิ่งสำคัญ จะช่วยให้เรามีประสิทธิภาพในการทำงาน แก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ และทำให้เราไปถึงเป้าหมายในชีวิตได้เร็วขึ้น การฝึกฝนการโฟกัสอาจไม่ใช่สิ่งที่สำเร็จในชั่วข้ามคืน แต่หากเราทำอย่างสม่ำเสมอ จะเห็นผลลัพธ์ที่คุ้มค่าในระยะยาวอย่างแน่นอน ขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง podcast ในวันนี้นะคะ หวังว่าหัวข้อพลังของการโฟกัส จะช่วยให้ทุกท่านได้ไอเดียและแรงบันดาลใจในการฝึกฝนสมาธิและการจดจ่อกับสิ่งที่สำคัญต่อชีวิต ถ้าท่านชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโตไปพร้อมแอล กดไลค์ กดแชร์ หรือเขียนคอมเมนต์ แอลอ่านทุกคอมเมนต์ และพยายามจะตอบกลับให้ได้ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ พบกันใหม่ในตอนหน้า วันนี้แอลลาไปก่อน สวัสดีค่ะ